Hey what's up guys สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ นี่คืออะไรวะ Minecraft นะครับ ฮะตอนนี้ก็มาอยู่กับใครครับ
อ๋อเบฟเบฟเอ้ยกูยอมยา
<laughs>
กูยอมกูยอมเอ้ยกูบอกให้ยอมแต่กูล็อก
เอ้ยกูล็อก ในโชว์ความล็อกให้ดูดิครับล็อก ล็อกเฮียอย่างงี้ต้องอย่างงี้นี่
เอ้ยเอ้ยเอ้ยอย่า นี่ก็ไม่ล็อกแหละมึงมา
<laughs> มึงมีบ้านอยู่ไหม
ยังไม่มีเลยวะ
ไม่มีมึงไปทำบ้านไปอะไรนั่นน่ะไปไปไปลงหลุมไป ไอ้เจ้ามึง
ไหนพี่เอ้ยอ่ะอย่า
ไม่ลงไอ้ลงลงลงไปลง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 เออลงไปลงไป
กูยอมกูยอม กูยอมกูยอม
ไป
ครับลงมาแล้วครับ
ลงไปดีซะเลย
เอ้ยมึงใจเย็นดิใจเย็นดิขอโทษกูขอโทษ
กระทืบแม่งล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 ง ไอ้เหี้ยปิงเยอะมาปิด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 
มึงลงมาไอ้กากเอ้ย
กากพ่อ
หมั่นไส้มานานแล้วนี่เอ้ยเอ้ยเอ้ย
ตอนน
เอ้ยพอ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 ี้เฮ้ยอย่าเล่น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  เฮ้ยข้างหลังมึงอะคลิปอยู่ข้างหลังมึงอะ
คลิปที่อะไรพ่อซีลิงตัน ไอ้สัตว์
เฮ้ยช่วยกูด้วย
มันมาได้ไงวะ
ช่วยกูด้วย เฮ้ยมึงอะไรเนี่ย
ไอ้ควาย
โอ้ยสัส
เอ้ย
มา
บ้าบ้ากูหาพ่อ
เฮ้ยแป๊บนึงกูโหลดมาก่อน
เดี๋ยวกูล้างแค้นให้
ไอ้คน
เฮ้ย อ้าวไอ้เหี้ย
อ้าวตายแล้วเหรอ
คิงตันตายสัตว์ใช่กู
ว่า
เฮ้ยมันของใครไว้สัตว์โอ้เยอะแยะเลยไอ้เหี้ย
ไอ้มึงไม่ได้ต่อยกูเลย เฮ้ยมานี่มานี่ไปไหน
โอ้ยโอ้ย bitches
เดี๋ยวกูละอะไรละ แหลกแหลกแหลกอ่ะครับ
นี่บ้านกูไอ้สัตว์อย่ายุ่งอย่ายุ่ง คุณเบฟครับ
ครับ
กรุณามานี่หน่อยครับ
มาแล้วมาแล้ว
มายืนบนนี้ครับแล้วผมจะทุบกระจกออกครับ เออ กลับไป
มึงทำกูทำไม
แกทำไป ไอ้เหี้ยไม่เกลียนเลย เฮ้ยมึง
กูว่าไปหามึงเว้ย
ไอ้เหี้ยวางใหม่ละมึงอันนั้นด้วยสัตว์ เอากระจกใหม่ให้กูด้วยไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยมึงเกลียดจังวะ
เอองั้นมึงโหลดแบบไปเดี๋ยวกูไปทำกระจกกัน
นี่เราจะมาทำอะไรเนี่ย
ไม่รู้ไอ้เหี้ย ยังไม่รู้อะไรเลยนะครับ ไอ้เหี้ยอะไรก็เหมือนว่า
เฮ้ยมาแล้วเว้ยกูล็อก
เอากระจกมาอันนึงลองฟอง
อยู่นี่เว้ย
เรา ต้องทำการแบบ ล็อกมึงไม่เข้าใจว่าความล็อกชาวล็อกมันเป็นไงหรือมึงอีโมไอ้สัตว์
เฮ้ยอีโมตุ๊ดไอ้เหี้ยอย่าพูด มึงจะพูดทำไมอีโมเนี่ย
นี่คือคลิปแรกของเราที่เรารีวิวนะครับ
เออ
เราต้องโหดๆหน่อยครับเฮ้ยเบสมานี่ดิเข้ามาในบ้าน
แล้วมึงอยู่ไหนเนี่ย กูจะเข้าได้ไงไอ้สา
เข้ามาในบ้านที่เชี่ยพีพีไอสัตว์ทางนี้เชี่ย
นะ โอ้ทางเข้าลัดจริงๆมึงจะปิดประตูทำไมเนี่ย
มึง ทุบเข้ามาไอสัตว์ มึงทุบเสร็จมึงก็อันนั้นด้วย
ไอ้มึง
มึงวางคืนด้วย
เออกูมาแล้ว
มาโชว์ความล็อกกัน อันนี้กระจกบ้านกูเฮียอย่ายุ่ง
ล็อก
ไอเฮียเราชาล็อก เราทำยังไงบ้างวะ
เอฟมึงอ่ะ
ทอง
พอ เฮ้ยกูยอมยา
เฮ้ยเบฟมาฟังเพลงดีกว่า
นี่เพลงที่อะไรมึงเนี่ยนี่กูตี เพลงพ่อมึงเฮ้ยเฮ้ยยา เข้าไปเข้าไป
กูรู้ไหมว่ามึงฟังเพลงเฮียอะไร มึงฟังจีได้ดีได้
เฮ้ยมึงอย่านาฬิกาไอ้กาอย่ามา
เรามาเลยกะกันในนี้ดีกว่า
อย่า ไอ้เหี้ยมึงอย่าทำดิกูตาย มึงทำเหี้ยอะไรมึงเนี่ย
ไอสัตว์เอ้ยมานี่ดิมานี่มานี่มานี่
ไอ้มึงอยู่ไหนอยู่ไหน
อันนี้ไอสัตว์ ลงมาลงมาลงมา
แอบขโมยของเอ้ยเราต้องขโมยของไง
เอ้ยไอ้เหี้ยขโมยของเพื่อนกูแต่
เอ้ยเอ้ยเอ้ยขโมยกูคนได้กูยอมมึง
ลงมาลงมาลงมาเร็ว พลังมึงเหลือเท่าไหร่ลงไปดิสัตว์เอ้ย
เฮ้ยไอ้เหี้ยกูจะตายแล้วเนี่ยอ่ะกูลงก็ได้ครับ
ลงไป ปิดปิดปิดเดี๋ยวซ้ายไอ้สัตว์เดี๋ยวเร็วเร็วเร็วไอ้ชิบเลี้ยวดิสัตว์เอ้ย
เฮ้ยมึงเลี้ยวแล้วครับเลี้ยวแล้วครับ
เลี้ยวขวาขวาเลี้ยวขวา เลี้ยวขวาแล้วมึงก็โดดน้ำไปซะ
กองทุนเพื่อความปลอดภัย
ปลดไฟพ่อ ไอ้เหี้ยมืดเลย ขึ้นมาไอ้เหี้ยเดี๋ยวตายสัตว์
ขึ้นมาแล้ว
เฮ้ยกูมีวิธีแกล้งด้วยสัตว์
แกล้งอะไรมาเนี่ย
อันนี้ มีความมัน มึงมีอาวุธยังไอ้เหี้ยคาอาวุธกันดิไอ้สัตว์ไม่มีอาวุธมันไม่มันเลยไอ้เหี้ย
มึงอยู่ไหนเนี่ย
หาเองดิ
มึงอยู่ไหนวะ เฮียเอ้ยกูไม่รู้
หา ไอ้เหี้ยหาเองดิสัตว์ ขโมย
แต่มึงโดนกูฆ่าแน่ไอ้ตุ๊ด
เอา ตุ๊ดพ่อดิ เอาสเต็กมาเพื่อความหิวครับ เอาเชี่ยมาไว้อีกวะเนี่ย เอาดาบมา <laughs> กูไม่ต้องคราฟเอง เอามา
มึงกูไม่ดาบแล้วไอ้สารไม่กลัวแล้วเว้ยมึงอยู่ไหนกาก
ไอ้เชี่ยดาบมันขุดที่อะไรไม่ได้หรอกเดี๋ยวมีนี่คือความมันครั้งยิ่งใหญ่ครับ ครั้งยิ่งใหญ่แบบ ชาวล็อก
มึงล็อกเหรอ
มึงอีโมไอ้สัส
พ่อมึงดิ
<laughs> ช่างมันเลยครับมันไม่สำคัญครับ
อ้าวแล้วมึงอยู่ไหนเนี่ย
อยู่บ้านดิเฮีย
กูจะไปฆ่ามึงเอง
ข้าวพ่อ
เบฟผู้ฆ่ามิน
พ่อ เอ้ยไอ้เหี้ยดาบครับไงวะ
วายโง่มาเดี๋ยวกูคราฟให้
โง่พ่อ
ส่งของให้กูเว้ยเดี๋ยวกูคราฟให้
เฮ้ยเดี๋ยวดิเหี้ย อะไรวะสัตว์ เหี้ยไม่งงละ
โอ้ยมึงนี่มันโง่จริง
อ๋อเกละเกละเกละไม่ใช่ขวานเรามีอาวุธพร้อมแล้วครับ ฮะ
ให้กูไปไหนเนี่ย
กูกลับบ้านกูก่อน เฮ้ย
บ้านมึงอยู่ไหน
อ๋อนี่